สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจ ยังคงหอมกรุ่น
ยังมีความรักน้ำใจรอยยิ้มละมุน พ่อแม่พี่น้องไออุ่นฟูมฝากรากเงาฝากฟัง
ใน น้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ฟ้ายังมีดาวมีตะวันแสงทองส่องหวัง
พึ่งภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำท่าทาง
กี่คนหอบฝันทวนทางหวนคืนมาซบ แผ่นดิน
ผมทำระบบเกษตรอินทรีย์ ผลผลิตผมจะมีน้อย
แผ่นดินก็แผ่นดินของเรา
แต่ต้นทุนผมต่ำ ผลผลิตผมก็ยังมีคุณภาพ
ถ้าเราไม่เปลี่ยน เราไม่ทำแบบนี้เนี่ยต่อไปเราก็จะจนเหมือนเดิม
ประเทศไทยเนี่ยข้าวปลอดสารเนี่ยกำลังแพ้แต่ไม่ประคองแล้วไปขาดทุนอะไรมากที่สุด ขาดทุนชีวิตของคน ที่ต้องมาเจ็บไข้
เมืองไทยน้ำดีดินดี
เห็นแผ่นดินของเรานี่มีค่าที่สุด
ทำตามกฎของธรรมชาติ ผมถึงกลับมาทำ
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวน้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา